สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวจะโทรไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่ใจดีนะ งวดก่อนเข้าแต่เลขวิ่งนะ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ฮัลโหลครับอาจารย์ ว่าจังใดเนาะ สบายดีบ่
สบายดี
<laughs>
ร้อน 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 ฝนตกบ่อยู่บ้าน
โอ้ย หว่านข้าวเด้อ มื้อเนี่ย เลยบ่ค่อยได้ลงคลิป
ลงหว่านข้าวแล้วติ
ลงหว่านแล้ว มันหมดมื้อหมดเว็นแล้วเนาะ
อ๋อ
ยามมันแล้ว ฮอดยามแล้ว ย่าน
ฝนลงไปทางกระสังน่ะ
ลงทีเดียวหนึ่ง ผมก็ไถแล้ว สองมื้อผมก็หว่านเลยแหม มันย่านน้ำมาท่วม ทำมาเปิด
ทางไหน อยู่ฟากกระสัง อยู่ฟากกระสังไปทางพุ้นหรือฟากกระสังมาทางนี้
มาทางสตึกนี่แหละ
โอ้ ลงมาทางสตึกก่อนเถาะ
ครับผม
โอ้
ว่าจังได๋งวดนี้ จังได๋เลขเด็ดเลขดังเฮา
โอ้ ว่างั้นมันหลุดไป ยังว่าขอโทษหลายๆ ไปเลย
งวดนี้ได้แล้วไป คำนวณไป
คำนวณแล้วคือ 1 กับ 2
งวดนี้นะ บนล่างเลยเนาะ
บนล่างหลักหน่วยหลักสิบนั่นแหละ 1 กับ 2
จับคู่ให้เด้
จับคู่คันนี้ คันติด 1 ก็มี 71
71 นะ
81
81
91
91
แล้วก็ 41
41
ครับ มีแค่นี้ หลัก 1 มีแค่นี้ หลัก 2 ก็มี 20
20
27
27
28
28
29
โอ้ 28 29 นี่คือได้งวดนี้
นั่นแหละ 28 29 แค่นี้แหละ
สามตัวบ่มีบ่อาจารย์
สามตัวก็คือ 327 นี่แหละ
327 สุดเดียวเนาะ สุดเดียวแข็งๆ เลยเนาะ
ครับ สุดเดียวแข็งๆ เลย
<laughs>
ไปกลับ ไปกลับพร้อมวนกันอยู่นั่นแหละ
ครับผม
เลขจับคู่ก็มีกลับพร้อมแน่ละ ถ้าหนึ่งมาก็คืออยู่ในหั่นละ ถ้าสองมาก็อยู่หั่นละ แต่เบิ่งงวดนี้มันสิหลุดอีกบ่ คือได้หนึ่งกับสองนั่นแหละ วิ่ง วิ่งกันไป
งวด
วิ่งมักเรื่องกับวิ่งเลยหนึ่งกับสอง
มาราธอน เอา
แค่นี้เนาะ
บ่เน้นให้บ่
ฮะ
บ่เน้นให้สักคู่บ่
บ่ งวดใดเน้นมันคือมันบ่มาเลยน่ะนะ
<laughs> อ๋อ ครับ ครับ ขอบคุณหลายครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับผม ครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีนะ ช่วงนี้ท่านก็หลุดบ่อยนะ สองงวดแล้ว แต่งวดนี้ไม่แน่นะ งวดนี้มีสิทธิ์ได้ลุ้นนะ ชอบส่วนตัวก็ 28 29 นะ งวดนี้นะ ครับ คลิปนี้ก็แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจหาตัวเลขมานำเสนอ ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม ใครดูคลิปนี้ งวดวันที่ 16 พรุ่งนี้นะ ขอให้รวยเด้อ ถูกรางวัลใหญ่ 6 ล้าน 12 ล้าน 24 ล้าน 30 ล้านเลยเด้อ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ